การเข้าไปยึดในคราวนี้นั้น ทรัพย์สินของประเทศไทยที่อยู่ในตึกไทยคู่ฟ้าตึกกองบัญชาการตึกสันติไมตรีนั้นได้ปล้นเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ถ้าเขาออกมาจากทำเนียบรัฐบาล แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจหลังจากนั้นและปรากฏว่าทรัพย์สินเสียหายแน่นอนที่สุดนะครับต้องมีการดำเนินคดีในข้อหาปล้นทรัพย์อีกหนึ่งคดี ทางการข่าวคนที่เข้าไปประชุมร่วมกับเขา และเขาให้ข่าวถ่ายทอดกันมาเนี่ยนะครับแล้วทางการข่าวทหารตำรวจตรงกันหมดก็คือว่า วันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นคืนนี้จะมีไฟไหม้เกิดขึ้นที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล แต่ที่บอกดังกล่าวครับ ผมไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะความเสียหายนะครับสำรวจเบื้องต้นปืนทุกชนิดของตำรวจสันติบาลหายเรียบ ทรัพย์สินทางราชการหายเรียบ เหลือทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่ไปขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากร เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดในวัดสวนแก้วในวันนี้พูดเพื่อบอกว่าคุณอย่าไปทำเลย คุณไม่ได้เผาคุณไม่ได้เผาตึกไทยคู่ฟ้าหรอกแต่คุณเผาความเป็นชาติไทยรวมกระทั่งคุณเผาตัวคุณเองไปด้วย
เชิญ ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องเกียรติภูมิเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับโลกสมัยนี้เพราะว่าโลกสมัยนี้เนี่ยมันกำลังจะไร้พรมแดน ใครต่อใครที่ไปมาติดต่อหาสู่กันนั้นเขารู้อะไรต่ออะไรดีไปหมดทุกอย่าง ทีนี้เมื่อประเทศไทยเราได้รับเกียรติ ให้เป็นประธานกลุ่มอาเซียน เราก็เอาเกียรตินั้นมา แล้วก็มีการจัดประชุมขึ้นในประเทศไทย แต่ว่าปรากฏว่าตัวเจ้าภาพหรือตัวประธานเนี่ยครับกำลังอยู่ในฐานะงอนแง่น เพราะว่าไอ้กรอบเจรจาเนี่ยถ้ามันไม่ได้นำเข้าไปขอความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อน เจรจาไม่ได้ อย่างคุณจตุพรว่าเมื่อเราไม่ได้รับ การอนุมัติจากรัฐสภาเจรจาไม่ได้เราก็ไปนั่งเป็นประชุมเป็นประธานซื่อบื้ออยู่อย่างนั้นเอง คือนั่งให้คนอื่นก็พูดจากันเราก็ก็เป็นประธานกับเป็นผู้สังเกตการณ์ เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องระดับชาติ แล้วถ้าหากว่าประเทศไทยตกอยู่ในฐานะอย่างนี้ก็เป็นที่หัวเราะเยาะของคนทั้งสิบประเทศอาเซียนไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ฟิลิปปินส์อินโดมาเลสิงคโปร์ทุกคนหมด อับอายขายหน้าเขา เพราะฉะนั้นที่เราพูดวันนี้เนี่ยเราต้องบอกกับพันธมิตรตั้งใจจะบอก ขอความกรุณาเถอะครับ ให้เกียรติคนไทยหน่อย ให้เกียรติประเทศไทยหน่อย เปิดโอกาสให้รัฐสภาไทยได้ประชุมกันเพื่อจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติกรอบการเจรจา ขอความกรุณาท่านอย่าได้ย่ำยีหัวใจคนไทยมากไปกว่านี้เลย เราขอร้อง และเช่นเดียวกันครับกองทัพไทย เป็นกองทัพที่น่ารักที่สุดในโลก หากองทัพที่ไหนอย่างกองทัพไทยไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเขาประชุมกันเสร็จแล้วเขาวิตกว่าพรรคม็อบพันธมิตรจะเดินทางมาปิดล้อมรัฐสภา การประชุมรัฐสภาจะเกิดขึ้นไม่ได้กองทัพก็เลยให้โฆษกออกมาแถลงว่า ขอเสนอให้รัฐบาล ย้ายที่ประชุมรัฐสภาไปที่ไหนก็ได้ ผมว่า ทหารไทยนี่มันน่ารักจริงๆและในฐานะที่นั่งใกล้อยู่กับท่านเจ้าคุณเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ถ้าไม่มีที่ไหนจริงๆพรุ่งนี้มาประชุมกันที่วัดสวนแก้วเถอะ ประวัติศาสตร์จะได้จารึก ว่ารัฐสภาไทยมาประชุมกันเพื่ออนุมัติกรอบการเจรจากับต่างประเทศณรัฐสภาชั่วคราววัดสวนแก้ว แล้วก่อนการประชุมประธานรัฐสภาก็ต้องอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นแสดงสัมโมทนียกถา เทศโปรดสมาชิกรัฐสภาเสียบ้าง
เทศฟรีไม่เอากันเทศเลย
คุณก่อแก้วครับ เท่าที่คุณก่อแก้วสังเกตเนี่ย มันจะหนีความวุ่นวายไปได้ไหมครับ คือหมายความว่าในเมื่อเราได้พูดจาไปอย่างนี้แล้วว่า รัฐสภานะไม่มีนะการนำรัฐธรรมนูญเข้าพิจารณาจะแก้ไขไม่แก้ไขไม่มียตินี้ไม่มีแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าคนพวกนั้นเขาก็บอกว่าไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องไปประท้วงและต้องไปรัฐสภา
เอ่อคืออย่างนี้ครับคุณวีระครับ คือเท่าที่ผมฟังแกนนำเขา พูดจาปลุกระดมพี่น้องประชาชนที่ เป็นฝ่ายเขานะครับเขาบอกว่า พรุ่งนี้ให้พี่น้องเอาของ ไปเยอะๆเพื่อไปล้อมรัฐสภาคำว่าของเยอะๆมีการตีความว่าหมายถึงอาวุธยุทโธปกรณ์นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นสงคราม ครั้งสุดท้ายของสุดท้าย แต่ที่จริงผมอยากจะบอกว่าเป็นสงครามครั้งสุดท้ายขอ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 งสุดท้าย เพราะว่า ประกาศชัยชนะมาเจ็ดครั้งแล้วแต่ยังประกาศลบอยู่ ไม่รู้จะลบไปเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าจากการวางแผนของกลุ่มแกนนำนั้นน่าจะมีแผนการที่สร้างความไม่สงบเกิดขึ้นกับบ้านเมืองนะครับ ที่สภาก็เกิดเหตุไปที่ทำเนียบก็น่าจะมีแผนอย่างที่คุณจตุพรได้ข่าวมานะครับคือมีการวางแผนที่เผาทำเนียบจริงๆนะครับ ตรงนี้พี่น้องครับถ้าว่ามีการเผาทำเนียบจริงๆทำเนียบรัฐบาลนั้นเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ยาวกว่าบ้านพระอาทิตย์ ยาวกว่าชีวิตแกนนำพันธมิตรทุกคนครับพี่น้อง
เพราะว่า
ถ้ามีการเผาทำเนียบจริงๆก็คือการเผาหัวจิตหัวใจของคนไทยทั้งประเทศนี่เองครับพี่น้อง
ที่ท่านท่านเทศตอนแรกนี่จะออกทั้งหมด
ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริง ก็ขอความนาว่าอย่ามากล่าวหากล่าวโทษว่ารัฐบาลหรือตำรวจเป็นผู้ทำ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุนี้จริงก็ต้องเข้าใจว่าคนกลุ่มนั้นแหละครับเป็นผู้ทำนะครับ และถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆพี่น้องครับ ผมเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งก็คิดว่ายอมรับไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราคนไทยถ้าจะให้ใครมาทำลายสมบัติของประเทศชาตินั้นเรารับไม่ได้แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับฉะนั้นใครก็ทำใครก็แล้วแต่ที่ทำเรื่องนี้ ก็ไม่ควรที่จะเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ในแผ่นดินไทยอีกต่อไปใช่ไหมครับ ท่านพี่น้องครับที่ผมเองเป็นห่วงแล้วก็อยากให้การรบครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับเพราะว่าวันนี้เกิดความแตกแยกไปทั่วแผ่นดินไทยแล้ว อย่างเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีกลุ่มคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยนะครับภูเก็ตพังงากระบี่เขาได้นัดพบปะกัน ที่โรงแรมคาดิล่าภูเก็ตนะฮะก่อนหน้านี้การพบกันที่โรงแรมอื่นแต่ว่าโรงแรมนั้นโดนขู่ก็เลยไม่กล้าจัดก็ย้ายไปจัดที่โรงแรมหนึ่งเมื่อคืนพอช่วงหัวค่ำนะครับ กลุ่มพี่น้องผู้รักเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยก็เข้าไป ร่วมงานปรากฏว่าเจอกลุ่มพันธมิตรยืนดักรออยู่หน้างานนะครับ เจอหน้ากันไม่ทันถามไถ่ไม่ถามทุกสุดดิบนะครับทุบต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 ับตับตับเลยครับพี่น้อง คนเสื้อแดงบาดเจ็บหลายคน บางคนนี่เย็บสามสี่เข็มบางคนนี่รถโดนทุบเละนะครับนี่เป็นคนจังหวัดเดียวกันนะพี่น้อง บางคนก็รู้จักกัน คนเสื้อแดงไปพบปะกันเพื่อพูดคุยโดยสงบสันติวิธี ในอดีตนั้นกลุ่มพันธมิตรไปชุมนุมที่ไหนคนเสื้อแดงไม่เคยพูดจาว่ากล่าวเลยจะไปก็ไป แต่เมื่อคืนกลุ่มคนเสื้อแดงนัดพบปะกันทำไมพันธมิตรต้องมาทำร้ายกันอย่างนี้ นี่หรือประเทศไทย นี่หรือคนไทยที่เคยรักกันเคยรักความสงบเพราะฉะนั้น